ครับระบบไฟนะครับที่ช่างไพฑูรย์ต่อนะครับ เราอาจจะเรียนรู้ได้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ผู้รู้กว่าผมก็เยอะนะครับไพฑูรย์ต่อนะครับ ระบบไฟเขาก็ทำมาระบบ3เฟสดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราไฟเรา2เฟสนะครับ ไฟเราไฟบ้านนะครับ เราก็เลยต้องต่อใช้ไฟบ้านไปก่อนนะครับ ตัว capa นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว run นะครับ ตัว run อยู่ที่2ตัวตัวละ60ไมโครฟารัด450โวลต์นะครับ2ตัวก็120นะครับ มอเตอร์7แรงครึ่งนะครับ ไอตัวนี้ตัวช่วยสตาร์ทนะครับเรา ที่แรกเลยตัวสตาร์ทจะเป็นตัว ใช้ตัวเดียว2ตัวก็ได้นะครับ แต่มันสตาร์ทไม่ค่อยพอนะครับ ผมก็เลยเอาตัว capa run มาเป็นตัวสตาร์ทช่วยนะครับ ก็อยู่ประมาณให้สตาร์ทไหวนะครับ ให้สตาร์ทไหวสตาร์ทแล้วก็ตัดออกไปนะครับ พอเครื่องสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีสายหนึ่งนะครับ ที่ต่อเข้าหน้าของขาวนะครับ คือเส้นนี้นะครับ เนี่ย เส้นเนี้ย ต่อเข้าหน้าของขาวเวลาเครื่องทำงานเสร็จหน้าขาวจะตัดออกนะครับเส้นนี้มันจะทำงานแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับมอเตอร์จะเลี้ยงไฟอยู่แค่2ตัวนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้สูงไปนะครับ มันเครื่องมันจะค้างนะครับงึงงึงงึงนะครับค้างมีเสียงนะครับ แต่ถ้าน้อยเกินไปเดี๋ยวกำลังไม่พอนะครับ ก็7แรงก็120ไมโครฟารัดนี้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้นะครับ มาดูหน้าขาวครับ นี่จะเป็นหน้าขาว หน้าขาวตัวนี้นะครับ ก็ซื้อทั่วไปครับ เยอะแยะนะครับ ซื้อทั่วไป เวลาเครื่องทำงานแรงเหวี่ยงของหน้าขาวจะผลักตัวออกนะครับ แต่นี้มันจะกดไว้ตลอดเวลานะครับ เวลาทำงานจริงๆ มันจะสตาร์ททุกร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ เวลาทำงานปุ๊บมันก็จะ ดีดออกไปปุ๊บ แต่ความหน่วงความ ตัดช้าตัดเร็วนะครับ ก็อยู่ที่ลูกตุ้มตัวนี้นะครับ ลูกตุ้มตัวนี้ แต่ตัวนี้ของช่างไพฑูรย์ ใช้ เกียร์นะครับ เกียร์ให้มันเบานิดนึงนะครับ ให้มันเบานิดนึง เพราะว่าของเขาทำมาหนา พอหนาปุ๊บเนี่ยมันตัดเร็วเกินไปนะครับ มอเตอร์ไม่ทันออกตัว ออกตัวไม่ไหวหรือว่างานหนักๆนะครับ ให้มันตัดช้านิดนึงมันก็จะได้พอดีนะครับ ดูจังหวะของเขาด้วยนะครับ แต่งให้ balance กันนะครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าศึกษาเพิ่มเติมได้ก็ท่านผู้รู้เยอะแยะนะครับ ผู้ชำนาญการก็เยอะแยะนะครับ ผมก็ไม่ชำนาญการเท่าไหร่แต่ว่าทำได้นะครับ ก็เสร็จไปด้วยดีนะครับแท่นี้ก็ใช้งานนะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ก็ขายให้นะครับ โอเคครับ โอเคอยู่ครับแท่นหน้าแท่นดีนะครับ หน้าหลังใช้ได้